มีวิธีการทำให้แฟนอีโก้สูงเนี่ย รักเรามากขึ้นไหมคะอ่ะคนมีอีโก้มันมีแนวคิดว่า ถ้าถูกใจคนคนนี้เลวยังไงมันจะบอกว่าดี แต่ถ้าไม่ถูกใจครับ ดียังไงมันก็บอกว่าเลว ทริคคือการทำให้มันถูกใจครับฉะนั้นเนี่ยการปราบคนมีอีโก้มันจะมีองค์ประกอบสามอย่างแล้วรับรองครับคนมีอีโก้อยู่หมัดครับ หนึ่งครับพวกนี้ต้องการการยอมรับครับ และเมื่อไหร่ก็ตามแต่ครับที่คุณชมเขาครับ ต่อหน้าสาธารณะหรือชมเขาต่อหน้าหลายๆคนพวกนี้ คนมีอีโก้จะมีการหลั่งสารออกซิโทซินหรือหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ฮอร์โมนที่รู้สึกว่าได้เชื่อมต่อกับคุณรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกันรู้สึกว่าเมื่อเป็นพวกเดียวกันจะไม่ทำร้ายกัน มันทำให้เขาเนี่ยไม่มีกำแพงในใจของคุณเลยแล้วพวกเนี้ยบงการวิธีการคิดของเขาง่ายมากขออย่างเดียวอย่าไปทำให้มันรู้สึกว่าคุณเป็นศัตรูครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะห้าท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง แอด ไลน์ ไอ ดี แอท แอล โอ วี อี underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ